อยากไปผับอีไตหงแล้วไปเต้นนี่บทขยี้ขยี้ขยี้ให้ตายเลยค่ะเต้น 1 2 เอวเอวโยกโยกโยกคันนี้คันนี้
ไปเต้นกันค่ะโชว์สเต็ปค่ะ <laughs> แน่เต้นแบบนี้แล้วจะได้ผู้ชายเหรอคะ คุณรู้สึกยังไงกับการล็อกดาวน์ที่ผ่านมาคะ
ไอ้พูดแล้วมันขึ้นนี่บ่นเรื่องล็อกดาวน์ไม่ได้เลยนี่ไม่รู้ปิดทำขี้หีอะไรก็ไม่รู้โง่ชิบหายแต่ละคนเนี่ยแหมเอ้ยหน้าด้านหน้าทนจริงๆเลยไม่รู้ก็เกิดมันยังไงนะคะงงเหมือนกันนะคะว่าโควิดจะมา3 ทุ่มหรือเปล่างงมากเลยประชาชนไม่ต้องทำมาหาแดกกันแล้วพวกเราต้องการวัคซีนค่ะโง่ชิบหาย
งงมากแม่
อ้าวคาเฟ่มันก็น่าจะเปิดแล้วใช่ไหมคะคนชุดไปคาเฟ่กันมึงใครเข้าไปคาเฟ่ไปกินกาแฟกันน่ะเขาไปถ่ายรูปกันทั้งนั้นน่ะ <laughs> ไปคาเฟ่ทั้งทีก็เตรียมเป็นหลายๆชุดแส <laughs> ใครจะโง่เอาไปแค่ชุดเดียวถูกไหมเราจะได้มีรูปลงเป็นปีๆแล้วใครจะไปรู้ว่ามันจะล็อกดาวน์อีกเมื่อไหร่
ก็ดีใจสุดๆเลยครับ คือจัสตินอยากกลับเยอรมันมากเลย เพราะว่าถ้ากลับไทยมาจะได้ไม่ต้องกักตัวครับ <laughs> เย้อยากกลับเยอรมันครับ
แต่ฉันได้ข่าวว่าเวลาจัสตินกลับไทยเนี่ยเขาไม่ต้องกักตัวนะคะเพราะ VIP อะค่ะ
อ๋อใช่ครับ ลืมไปเลยอ่ะ
คลายล็อกดาวน์แล้วอยากทำอะไรคะคุณเซลีน่า
<laughs> โอ้ยดอกเอาเด้อค่ะคลายสักทีเนาะล็อกดาวน์เนี่ยกูรอมานานมากเลยอะค่ะ <laughs> ฉันก็อยากจะตัดผมสั้นเป็นคุณก้อยค่ะพอดีลุคเอลซ่าลุคเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ปลื้มแล้วใช่ไหมเออฉันก็เลยอยากจะลองดูเป็นก้อยสักหน่อยอะค่ะ
ดีใจแค่ตายกูคลายล็อกดาวน์สักทีได้กลับบ้านชุมพรแล้ว คิดถึงชาวประมงอุ้ยเริดรู้ป่ะชาวประมงมันใหญ่นะใหญ่มาก
ดีใจมากเลยอะค่ะเพราะว่าสามารถนั่งกินแตงโมที่ร้านได้แล้วอะค่ะคือก่อนหน้านี้กินแตงโมที่บ้านแล้วมันไม่จอยเลยเด้อมันยังไงก็ไม่รู้มันต้องไปกินที่ร้านพี่จินว่าใครที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มนะคะเวลคัมเด้อ ค่ะสามารถมานั่งทานที่ร้านได้เลยค่ะ
ฉันอยากกินเหล้าที่ร้านมากกินเหล้าที่บ้านแล้วมันไม่อิ่มโอ้ยถ้ากินเหล้าที่ร้านเขาจะมีกับแกล้มไงถั่วต่างๆกินเหล้าที่บ้านไม่เคยจะอิ่มไปร้านเหล้าเพื่อกินกับแกล้มไง
ถ้าคุณชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามพาร์ค
พาพากย์นรกด้วยนะคะ
พากย์นรกด้วยนะครับ
ขำตลอดเลยอ่ะ
ก็เราไข่ขำปะ
ก็จริง
เสีย
บาย